สวัสดีครับ วันนี้นะครับ Odin Thailand นะครับได้นำเหรียญหลวงพ่อสุดเช่นเคยนะครับ ก็พยายามจะสอนให้หมดนะ วันนี้เนี่ยเราจะมาดูเหรียญเสือบินนะครับ หรือเรียกอย่างนึงว่าเหรียญเสือคำรามนะครับ วันนี้นะจะนำบล็อกเม็ดตานะครับ หนึ่งบล็อกก่อนนะครับ มามาให้ดูนะครับ ว่าวิธีการดูเป็นลักษณะแบบไหนจริงๆแล้วเเสือบินหรือว่าเสือคำรามเนี่ยนะครับ ดูลักษณะคล้ายกันหมดนะครับ ต่างกันแค่ตำแหน่งของเหรียญ ต่างกันแค่ตำแหน่งโค้ดนะครับ แต่ว่าวันนี้เนี่ยจะมาสอนดูเม็ดตาก่อน นะครับ ว่าเป็นลักษณะแบบไหนนะครับ เดี๋ยว เราก็มาดูกันนะครับ นี่ฮะ เหรียญสามเหรียญนี้นะครับสามเหรียญนี้เนี่ย เป็นเหรียญบล็อกเม็ดตาหมดนะครับ บล็อกเม็ดตาเนี่ยมีเนื้อทองแดงเนื้อเดียวนะครับ เล่นง่ายนะครับ ไม่มีเนื้อทองคำไม่มีเนื้อนวะนะครับ ไม่มีนะครับ ไม่มีเนื้อเงินนะครับ มีเนื้อทองแดงเนื้อเดียวนะครับ แล้วลักษณะพิเศษของบล็อกเม็ดตาเนี่ย ผมเชื่อว่านะ บล็อกเม็ดตาเป็นบล็อกที่ลึกที่สุดของเสือคำรามนะครับ หรือบางท่านเรียกว่าบล็อกแรก นะครับ สร้างในปีพศสองพันห้าร้อยยี่สิบ นะครับ เหรียญเนี้ยสร้างปีสองพันห้าร้อยยี่สิบ สมัยก่อนเนี่ยเหรียญเนี่ยนะครับ ออกมาใหม่ๆนะครับ เมื่อประมาณปี ห้าสิบกว่านะครับ บล็อกเนี่ยตีเก๊หมดเลยนะครับ เพราะว่าเป็น เอ่อไม่ค่อยเห็นกันนะครับ ตีเก๊หมดนะครับ แต่ปัจจุบันเนี้ยเล่นเป็นแท้กัน เพราะว่า ขอบตัดนะครับ เหมือน กันนะครับ กับโค้ด กับเหรียญหนึ่งโค้ดเหรียญสองโค้ดนะครับตำหนิเหมือนกันนะครับ ก็เลยกลับกลายเป็นว่าเหรียญเนี่ยจริงๆแล้วเป็นเหรียญแท้นะครับ แต่แค่ อาจจะไม่ได้มาแจก ในวัด สักเท่าไหร่นะครับ อาจจะแจกส่วนน้อย แต่อาจจะไปแจกข้างนอกหลวงพ่อเนี่ยอาจจะไปแจกข้างนอกซะเยอะ นะครับ ก็ทำให้ คนบางส่วนเนี่ยนะครับ หรือว่าคนที่ไม่เคยพบเคยเห็นนะเล่นพระมา สิบยี่สิบปีเนี่ยเพิ่งจะมาเห็นช่วงหลังๆเยอะขึ้น นะครับ หรือเพิ่งจะมาเห็นนะครับ ก็เลยเป็นก็เลยตีเก๊ไป นะครับ จนปัจจุบันเนี้ยขอบตัดเป็น จุดที่ชัดเจนแล้วนะครับ ว่าเหรียญบล็อกเนี่ยเป็นบล็อกแท้ แล้วเป็นเหรียญแท้ แล้วก็ มีตำหนิที่ชัดเจน มีขอบตัดที่ชัดเจนนะครับ ซึ่งยืนยันได้ นะครับ และบล็อกนี้เนี่ยเป็นบล็อกที่ยังไม่ได้ต่อโค้ด ยังไม่ได้มีโค้ดนะครับ ก็เลยเป็นบล็อกแรก แล้วไปดูเหรียญบล็อกอื่นได้เลยนะครับ เส้นสายลายยันปากจมูกหลวงพ่อนะครับ แขนหน้าเสือทุกอย่างนะครับ คมกว่าบล็อกอื่นอย่างแน่นอน นะครับ ลองไปดูได้นะครับ จะคมกว่านะฮะ อ่ะเดี๋ยวนี้เราจะ มาดูกันในลักษณะของเหรียญ นี่ครับ ดูเอาเหรียญสวยๆดีกว่า นะ เพราะว่ามีเก๊ตัวใหม่ออกมาด้วยนะครับผมเลยต้อง ออกมาสอนนะครับออกมาให้ดูนะครับจะได้ไม่หลงทางกันนะครับ นี่ครับเป็นเหรียญปีสองศูนย์นะฮะบล็อกเม็ดตานะครับวันนี้ผมจะสอนบล็อกเม็ดตาอย่างเดียวนะ บล็อกเม็ดตาดูยังไงนะครับเม็ดตาก็บอกอยู่นะครับเม็ดตานี่คือตาหลวงพ่อครับ มีเม็ดตานะครับทั้งสองข้างนะครับ ไม่รู้ว่าชัดหรือเปล่านะเดี๋ยวแป๊บนึง นี่ครับเม็ดตาหลวงพ่อนะครับ บล็อกเม็ดตาเนี่ยสองข้างนะครับหลวงพ่อมีเม็ดตานะครับ เนี่ยเม็ดตา สองครับหน้าเสือ นะครับหน้าเสือ หน้าเสือเนี่ย มีเม็ดตานะครับเสือมีเม็ดตา นะครับอันนี้เขาเรียกว่าบล็อกเม็ดตานะครับแต่ถ้าเป็นบล็อกอื่นนะครับจะไม่มีเม็ดตานะครับ จะไม่มีเม็ดตาเสือจะไม่มีเม็ดตาแล้วก็ในตาหลวงพ่อก็จะไม่มีเม็ดตาเหมือนกันนะครับ อ่ะต่อมานะครับ ต่อมาดู ให้ดูพื้นเหรียญครับ พื้นเหรียญน่ะ ดูครับ จะเป็นมิตินะครับ เป็นเหมือนกันเกือบทุก ทุกพิมพ์เลย นะครับทุกพิมพ์ไม่ได้เป็นเม็ดตาหรือว่าสองโค้ดสามโค้ดเพราะว่ามาจากบล็อกเดียวกันนะ ขอบจะยกหน่อยหนึ่ง สังเกตนะครับขอบขวาน่าจะยกหน่อยหนึ่ง นี่ครับขอบขวาเนี่ยเหมือนจะยกยกขึ้นมาเนี่ยหน่อยหนึ่งนะครับพื้นผิวจะไม่ได้ตึงเสมอกันนะครับ จะยกหน่อยหนึ่ง นะครับ อ่ะต่อมาครับต่อมา หลังเหรียญบ้างนะครับหลังเหรียญนะครับ หลังเหรียญ หลังเหรียญเนี่ย เหรียญ สังเกตนะครับตำหนิเวลาผมชอบดูนะเวลาผมชอบดู อย่างแรกเลยครับหลังเหรียญเนี่ย เส้นเนี่ยครับเส้นตรงนี้ นะครับเส้นพาดนะครับแกะพาดนะครับ ต้องมีนะครับ ต้องมีเกือบทุกเหรียญ นะครับต้องมีนะครับเส้นพาดอย่างเงี้ยต้องมีนะครับ การขึ้นหู นะครับ การขึ้นหูการเจาะ นี่ครับเจาะ ลักษณะการเจาะของหูเหรียญนะครับ แล้วมันจะมีผดนะครับตามเหรียญเนี่ยมันจะมีผดนะจะมีเม็ดอย่างนี้นะครับจะมีเม็ดอย่างนี้นะครับ อย่างนี้จะต้องมีนะครับ ยันเส้นเล็ก นะครับ คำว่าหลวงพ่อสุดเนี่ย เส้นจะใหญ่นะครับอันนี้เป็นเบสิกก่อนนะครับเบสิกของเหรียญรุ่นนี้นะครับ ก็ไม่มีอะไรมากนะ ก็ดูหน้านะครับอย่าให้ขอบซ้อนนะครับอย่าให้เป็นแบบถอดพิมพ์นะครับ นะ ไม่มีอะไรไม่มีอะไรแล้วนะครับเหรียญรุ่นนี้ดูง่ายนะครับ แล้วดูจุดนี้ฮะผมอยากให้ดูจุดนี้ นี่ครับ พระเลี่ยมกรอบนะครับ เห็นไหมมันจะมีเส้นวิ่งอยู่ใต้ ใต้หูห่วง นี่ครับ เส้นนี้นะ จะต้องมีทุกเหรียญ นะพระสวยๆต้องมีทุกเหรียญ นะครับ อ่ะ ต่อมานะครับ ต่อมา ขอบครับ จุดสำคัญนะ ขอบหลวงพ่อสุดนะครับ รุ่นนี้บล็อกนี้เนี่ย เป็นแบบนี้ แป๊บนึงนะฮะ แต่ผมเอามาเทียบเลยนะครับ จะได้ดูกันชัดๆนะ ผมจะให้มาเทียบกันทั้งหมดสี่เหรียญนะครับ แต่ให้ดูนะครับ เพราะตอนนี้ของเก๊ระบาดเยอะมากนะครับ แคปได้นะครับ ผมไม่ว่านะครับ เอาไว้ดูเป็นวิทยาทานครับ ผมไม่ว่า เราเอามาศึกษากันครับ เพราะว่าผมทำเป็นเพื่อวิทยาทานไม่ได้เป็นทำทางด้านการค้านะครับ ใครจะว่าผมอดเก่ง ผมถือผมมีความรู้เท่าไหน ผมสอนเท่านั้น นะครับ แต่ผมสอนหมด นะครับ อ่าดูครับ นะครับ นี่ครับคือขอบเหรียญ นะครับ ขอบเหรียญรุ่นนี้ นะครับ นี่ครับขอบเหรียญ นะฮะ เส้นสายนะครับ เหมือนกันนะครับ บนขอบที่ อันนี้ยังอยู่ยังยังดูยาก เพราะว่าถ้าแยกเหรียญเดียวเนี่ยตายนะครับ ยังไงก็ตาย เพราะว่าเวลาเราซื้อเนี่ยซื้อเหรียญสองเหรียญอย่างเงี้ยไม่สามารถเทียบได้นะครับ แต่ขอให้เป็นเบสิกเป็นแบบนี้ ตัดครึ่งครึ่งนะครับ อันนี้เบสิกของเหรียญสมัยก่อนในยุคของประมาณปี สองพันห้าร้อยสิบห้า สองพันห้าร้อยยี่สิบ นะครับ ก็อยู่ประมาณนี้ถึงปี สามสิบ นะครับ ลักษณะเป็นอย่างนี้วิวัฒนาการเครื่องของของการตัดปั๊มตัดเป็นอย่างนี้นะครับ ทีเล็กทีใหญ่นะครับ เป็นลักษณะแบบนี้ นะครับ ดูเอาไว้นะครับ นี่ครับ แคปได้นะครับ อ่ะ ดูอีกฝั่งหนึ่งนะครับ ฝั่งหนึ่ง นี่ครับ เห็นไหม นี่ครับ มุมขวานะครับ ประมาณสัก สิบเอ็ดนาฬิกานะครับ จะเป็นเหมือนขอบสตังค์ นี่ครับ จะเป็นเหมือนขอบสตังค์ชัดเจนมากนะครับ จะเป็นเหมือนขอบสตังค์นี่ครับ นี่ครับ ฝั่งซ้ายเนี่ยจะจะมองเห็นชัดเลย จุดจ่ายตังค์จริงๆของเหรียญรุ่นนี้นะ ถ้ามีคือแท้เลย นะครับ ของบล็อกนี้นะ ของบล็อกนี้ เดี๋ยวบล็อกอื่นผมจะมาสอนนะครับ นี่ครับ จุดนี้ครับ เห็นไหมเอ่ย จุดนี้ เม็ดตาแท้เลยครับ แท้เลย ของเก๊อาจจะทำมาเลียนแบบนะครับในภายภาคหน้าผมสอนเผื่อในภายภาคหน้าเลยนะกันนะครับว่าถ้าต่อไปภายภาคหน้าถ้าทำตรงนี้ได้นะครับให้ท่านเลื่อนมาดูจุดตรงนี้ด้วย นะครับ ชัดเจนมากตรงนี้นะครับจะชัดเจน เป็นทีเล็กเว้นช่วงหน่อยนะครับแล้วก็จะเป็นทีใหญ่ นะครับ เป็นบาร์โค้ดทีใหญ่เลยนะครับเหมือนขอบเอ่อลักษณะเหมือนขอบเหรียญห้า นะครับ นี่ครับแบบนี้สองจุดนะครับแบบนี้นะครับอยู่ในช่วงไหนนะครับ อยู่ในช่วงนี้ครับ นี่ครับนี่หน้าเหรียญนะครับ จะอยู่ในช่วงของ ช่วงนี้ นี่ครับช่วงนี้นะอันนี้ตุ่มขอบนะครับตุ่มที่ขอบ ให้ดูระหว่าง นี่ครับ นิ้วก้อยหลวงพ่อเนี่ยครับนิ้วก้อยหลวงพ่อเนี่ยนะครับยิงออกเลย เฉียงตรงๆนะครับก็จะเจอขอบเห็นไหม ปลายนิ้วก้อยนะครับหันมานะครับ ก็จะเจอตัวนี้ นะครับก็เจอตัวนี้ นี่ครับง่ายๆครับเหรียญนี้จุดจ่ายตังค์มีแค่จุดเดียว นะครับนี่ครับนิ้วนางหลวงพ่อไม่ใช่นิ้วก้อยขอประทานโทษด้วยนะครับเนี่ยนิ้วนางหลวงพ่อเนี่ยครับ ยิงออกข้างนะครับเจอเลย นะครับ นูนใหญ่ชัดเจนนะครับมองด้วยตาเปล่าเหรียญนี้แทบไม่ต้องส่องเลยถ้าเราดูขอบ นะครับ แต่ว่า พยายามดูเบสิกของเหรียญ เสียก่อนนะครับว่าจำพิมพ์นะครับเหรียญนี้เห็นไหม รอยผ้าตำหนิของพิมพ์นะครับ หนึ่งฮะมีนะครับผ้าตำหนินะครับ อาจจะทำกันได้นะครับแต่ว่าก็ต้องควรมีนะครับเก๊กากาก็จะได้ไม่โดนนะฮะ นี่ครับ หนึ่งต้องมีครับต้องมีแน่นอน นี่ครับ มี อันนี้ก็มีครับ มีแน่นอนเนี่ย ครับส่วนที่ผมชอบดูนะ ผมชอบดูว่ามีหรือเปล่าก่อนจะพิจารณาจุดอื่นนะครับพระอยู่ในเลี่ยม ก็ดีอะไรก่อนแกะกรอบเนี่ยเราก็จะไม่ให้เสียชื่อเราแล้วก็ไม่ให้เสียตังค์ฟรีนะครับการแกะกรอบ เราก็ซื้อให้ชัวร์ๆนะครับและอีกจุดหนึ่งนะครับ มีปัญหากัน นะครับ การเพียงสักเล็กน้อยนะครับกับเก๊ตัวใหม่นะครับ อันนี้ผมสอนเผื่ออนาคตเลยนะ นี่ฮะจุดนี้ครับ จุดนี้เนี่ยตัวเก๊ก็มี นะครับ จุดนี้ตัวเก๊ก็มีเห็นไหม เอ่อ นี่ครับริ้วจีวรเนี่ยมันจะมีเม็ดอยู่ เม็ดตรงนี้นะครับ มีก็ได้ไม่มีก็ได้ครับ จุดตรงนี้นะมีก็ได้ไม่มีก็ได้ไม่เป็นไรครับ ไม่จำเป็น ไม่จำเป็น เห็นไหมตรงนี้ไม่มีครับ เห็นไหมไม่มี อันนี้มีไหมไม่มีครับ นะ นี่ครับ หลักๆที่ผมจะดูเลยอ่ะผมมาทวนนะครับหนึ่งเลยครับหน้าเหรียญนะครับผมจะดูผมจะดูก่อนว่าขอบตรงนี้มันยกหรือเปล่า ยกหน่อยนึงนะครับ มันจะยกดูถ้าใครมีเหรียญนะยกขึ้นมาดูเลยฮะเหรียญจะต้องยกหน่อยนึงนะครับ แล้วยิ่งเป็นเหรียญลงกระไหลเนี่ย ถ้ามี ผมจะสอน ถัดไปนะครับ ดูเหมือนกันถ้าเป็นเหรียญถ้าลงกระไหลเนี่ยนะ จะเห็นชัดมากเลยว่าขอบมันจะยกหน่อยนึงนะครับเหรียญเงี้ยจะอาจจะดูยากนะถ้ามองลักษณะนี้นะครับเหรียญขอบเหรียญมันจะยกหน่อยนึงนะครับมันจะไม่เรียบสักทีเดียวนะครับสองนะครับใต้หู นะครับมีเส้น นะครับมีเส้นนะครับ สามตรงนี้ครับ พิจารณาหน้าเหรียญและหลังเหรียญก่อนนะครับอย่าให้เป็นลักษณะของ เหรียญที่เป็น เอ่อแบบ ปั๊มปั๊มผิด ไอ้ ถอดบล็อกอ่าอย่าเป็นแบบถอดบล็อกนะครับ นี่ครับมีทุกเหรียญนะเหรียญดีๆเนี่ย นี่ครับเส้นใต้หูเหรียญเนี่ยนะครับใต้หูห่วงนะครับ เห็นไหมมีทุกเหรียญนะครับ นี่นะครับ มีทุกเหรียญ หน้าหลังมีทุกเหรียญครับเนี่ยเส้นใต้เนี่ยมีทุกเหรียญครับต้องมีทุกเหรียญ โอเคนะครับก็วันเนี้ย นะครับไม่มีอะไรเลยนะครับเหรียญรุ่นเนี้ยดูแล้วไม่มีอะไรเลยนะครับ จุดจ่ายตังอยู่ ขอบเหรียญอยู่ตรงนี้ครับ ช่วงประมาณสัก แปดนาฬิกา นะครับแปดนาฬิกา มีขอบแบบที่ผมสอนดูเมื่อกลางคลิปนะครับ ชัดเจนนะครับยังไงก็แท้นะครับ แท้แน่นอนล้านเปอร์เซ็นต์กับกับสำหรับ พิมพ์เม็ดตาพิมพ์นี้นะ นะครับเสือคำรามพิมพ์นี้นะครับเดี๋ยวพิมพ์อื่นเดี๋ยวผมจะให้ดูว่าเป็นลักษณะแบบไหนนะครับตัวตัดเดียวกันไหม นะครับ เดี๋ยวเรามาดูกันนะครับโค้ดเป็นยังไงโค้ดเก๊โค้ดแท้เป็นยังไงนะครับวันนี้สอนเม็ดตาก่อนนะเม็ดตาเนี่ยก็ จะ มีค่อนข้างมีราคา นะครับนิดหน่อยนะครับ อ่ะเดี๋ยวเราจะ ไปดูนะครับเดี๋ยวผมจะทำ คลิป ดูอีกพิมพ์หนึ่งนะครับอีกบล็อกหนึ่งนะครับโค้ดสองโค้ดนะครับจะทำอีกคลิปหนึ่งนะครับคอยติดตามคอยดูนะครับว่าผมจะลงเมื่อไหร่นะครับก็สำหรับวันนี้นะครับ Odin Thailand นะครับ ยังยืนยันคติพจน์เดิมนะครับ เงินคุณแท้ พระคุณก็ต้องแท้นะครับ ถ้ามีปัญหาอะไรนะครับที่จะส่งให้ดูนะครับ ก็ไปก็ไปได้นะครับที่เพจไอเซียนคนเล่นพระนะครับ ผมดูให้นะครับแต่พยายามอย่าเอาเหรียญคนอื่นมาส่งให้ผม ดูนะครับถ้า ผมรู้นะว่าเป็นเหรียญของคนอื่นผมก็จะไม่ตอบ นะครับ โอเคครับก็สำหรับวันนี้นะครับสวัสดีครับ